ไปหน่อยพี่
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมลฤดี Channal ค่ะ เมื่อนี้มาหาเลาะซื้องัวค่ะ พี่น้อง แห้งแห้งพี่น้องหน้าเพิ่นเพิ่นอยากขายออกงัวก็เลย มาเลาะซื้องัวเพิ่นมาพ้อหมูบาดพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ปาดพี่หลาย ออกลูกเดือนหน้านี่ค่ะเพิ่นว่า ตัวหมักใหญ่เฮ็ดคุมลืมอยู่ เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เอ
อู้ดาก้มันเนี่ย
ย
เอ้ยลุกนะเว้ย <laughs> นอนเฉยกินอย่างงานพี่ที่
หมูเด้อค่ะนี่หมูพี่น้อง
ดากมันเลย
เอ้ย ตอนซ่อนหมู เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นว่าออกลูกเดือนหน้า งัวก็มีหมูก็มีพี่น้อง